ครู ข้ามภูเขาทะเลห่างไกลเท่าใดไม่หวั่น ที่แห่งนั้นยังมีเด็กน้อยเฝ้าคอยความหวัง หวังว่าครูคนเดียวจะ
ที่นี่ส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นมอร์แกน คนที่นี่เขาหวังแค่ว่าให้ลูกเรียนจบแค่ป หก ป หก เสร็จก็ไปมีครอบครัวแล้วพี่ก็พยายามมาเปลี่ยนความคิดเขาว่าถ้าเกิดได้เรียนต่อนะก็ได้มีอาชีพดีๆได้ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยอ่านหนังสือไม่ออกนี่เป็นปกติธรรมดาเพราะว่าเขาพูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยชัดตอนแรกเขาไม่ค่อยยอมรับนะเพราะว่าตอนเย็นๆพอสักบ่ายสองค่ะบ่ายสองเขาจะไปตามลูกมาแล้วว่าต้องไปต้องไปช่วยกันหาปูหาปลาแบบนี้เพราะน้ำมันลงวิถีชีวิตเด็กต้องเป็นแบบนี้พี่ก็ต้องยอมให้มาคือบ่ายสองถึงบ่ายสามนี่ชั่วโมงหนึ่งให้ไปหาหอยก่อน แล้วตอนเย็นหลังเลิกเรียนสี่โมงห้าโมงพี่ก็ให้ไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นัดมาสอนใหม่
หลังจากที่นำพาชีวิตหนีตายจากเกาะพระทองเมื่อครั้งเหตุการณ์สึนามิ ครูเกษรและครอบครัวก็จำเป็นต้องย้ายขึ้นฝั่งและมาสอนประจำอยู่ที่โรงเรียนคุระบุรีแห่งนี้แทน และแม้อาจดูเหมือนว่าเด็กๆที่นี่อาจมีความพร้อมกว่าเด็กมอแกน แต่ครูเกษรก็พบปัญหาเดิมคือ มีเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นจำนวนมาก ด้วยสภาพกึ่งเมืองกึ่งชนบทในอำเภอคุระบุรี มีทั้งผู้ปกครองที่เป็นแรงงานต่างด้าวและเป็นแรงงานรับจ้าง ซึ่งขาดความพร้อมทางเศรษฐกิจ ประกอบกับมีปัญหาการหย่าร้างในพื้นที่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ ขาดคนดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร ด้วยความเป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบทของที่นี่ ทำให้การตามไปสอนที่บ้าน เหมือนครั้งที่อยู่เกาะไม่สะดวก กระนั้นครูเกษรยังคงใช้หลักการเดิม คือทำทุกๆทางเพื่อให้ศิษย์อ่านออกเขียนได้ และมีวิธีการสอนแบบซ่อนกุศโลบาย ระหว่างความสนุกของเด็กกับการฝึกเขียน ฝึกอ่าน ฝึกสะกดคำ
เปลี่ยนแผ่นใหม่ นี่ต้นหลิวมาดู ปลูกของใครก็ได้ปลูกใส่ไปเลย
เรา เราไม่โตรุ่น ก็รอเอื้อนลอกเกลือนไม่เอกเกลือน
เนี่ยเขาอ่านไม่คล่องเลย เนี่ยได้แกสอนนี่แหละอ่านออกมั่งก็เป็นเพราะว่าสงสัยจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่แกพาทำคือเด็กมันจะไม่เบื่อในการเรียน ค่ะคือจะไม่อยู่จำเจแต่ในห้องเรียนเดี๋ยวก็มาอยู่ที่ห้องศิลปะเดี๋ยวก็พาเด็กปลูกผักเสร็จก็พาไปอ่านหนังสือเด็กมันได้พักผ่อนคลายเครียดไปค่ะ
คงยังเคว้งคว้างบนทางไกลๆ คงยังหวั่นไหวจุดหมายไม่มี มาหายสับสนเห็นหนทางไป มามีจุดหมายเพราะครูสอนดี แม้อาจไม่พร้อมเหมือนดัง